เรื่องเริ่มต้นด้วยการปล้นที่ค่อนข้างธรรมดา โดยกลุ่มอาชญากรปล้นปั๊มน้ำมันอย่างรวดเร็วและมีระเบียบ พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างมืออาชีพ การโจรกรรมนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เพียงแค่เป็นจุดเริ่มต้นของแผนการปล้นที่ซับซ้อนกว่า ที่จะตามมาหลังจากเหตุการณ์ปล้นปั๊มน้ำมัน ผู้ชมจะได้รู้จักกับนิกโอไบรเอน เจอราร์ดบัตเลอร์ หัวหน้าทีมตำรวจที่ทำงานในหน่วยสวอตและผู้เชี่ยวชาญในการตามล่าพวกอาชญากร กลุ่มอาชญากรที่เขาต้องจับ คือกลุ่มที่วางแผนปล้นธนาคาร และพวกเขาจะทำการปล้นที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อีกตัวละครที่สำคัญคือเรย์แมรี่แมน พาโบล ชไรเบอร์ ผู้นำของกลุ่มโจรที่มีแผนการปล้นธนาคาร ที่ต้องการจะขโมยเงินสดจากธนาคารเฟดในลอสแองเจลิส ซึ่งเป็นการปล้นที่เสี่ยงสุดๆ และเป็นเป้าหมายที่ท้าทายสำหรับทุกคน กลุ่มของเรย์แมรี่แมนเริ่มวางแผนการปล้นธนาคารอย่างละเอียด โดยพวกเขาต้องการใช้วิธีที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน การเข้าไปในพื้นที่ของธนาคารเฟดโดยไม่ให้ใครรู้ และทำการขโมยเงินจำนวนมหาศาล จากการทำลายเครื่องรับเงินทั้งหมดภายในธนาคาร ในขณะเดียวกัน นิกโอไบรเอนและทีมตำรวจของเขาก็เริ่มจับตาดูกลุ่มนี้ และพบว่าอาชญากรเหล่านี้ไม่ใช่แค่กลุ่มโจรธรรมดา แต่พวกเขามีแผนการที่มีการเตรียมการที่รัดกุมและซับซ้อนมาก ในฉากนี้ ดอนนี่วิลสัน โอเชจักสันจูเนียร์ สมาชิกของกลุ่มโจรและเพื่อนเก่าของนิกโอไบรเอนทำให้เรื่องราวยิ่งตึงเครียดขึ้น เมื่อดอนนี่เริ่มพูดถึงแผนการของกลุ่มโจร และชักจูงให้นิกเข้ามามีส่วนร่วมในแผนการปล้น โดยการสร้างความสับสนในใจของเขา และทำให้เขาตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร กลุ่มของเรย์แมรี่แมนเริ่มเดินหน้าตามแผนการปล้นธนาคาร และในขณะที่พวกเขาเตรียมตัวเข้าปล้น นิกโอไบรเอนได้รับคำแนะนำจากแหล่งข่าวที่ไม่รู้จักเกี่ยวกับ